สวัสดีครับ ผมชื่อนายอวยพร จิตประพันธ์ อายุ 67 ปี อดีตก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมพัฒนาผงก อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สำหรับรางวัลที่ได้รับก็คือรางวัลคนดีศรีจังหวัด ซึ่งพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความดีที่ทำนั้นก็คือในเรื่องของการมีคุณธรรม 5 ประการ ซึ่งพอสรุปได้ดังนี้นะครับ ด้านที่ 1 ก็คือด้านความพอเพียง การดำเนินชีวิตของกับผมนะครับ ก็โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการออม และการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น แม้ว่าจะปลดเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ผมก็ยังทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน ปลูกไม้ผล และก็เลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นการดำรงชีวิตในปัจจุบันครับ ด้านที่2ครับ ในเรื่องของด้านวินัย ตลอดระยะเวลาที่ผมรับราชการ ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด ไม่เคยต้องโทษทางวินัย มีระเบียบวินัยในการปฏิบัติตนเอง โดยเฉพาะในเรื่องของการตรงต่อเวลา และก็ในเรื่องของการแต่งกายที่ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ ด้านที่3ครับ ด้านสุจริต กับผมเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตตลอดมา เป็นคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้าน เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งทุกระดับ รวมถึงมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อย่างเคร่งครัดตลอดมา ด้านที่ 4 ด้านจิตอาสา กับผมมีบัตรประชาชนจิตอาสา เรื่องจิตอาสานั้นมีเยอะมากครับ เช่นการเป็นพิธีกรในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามงานต่างๆ เช่นงานศพ งานแต่งงาน งานเกี่ยวกับศาสนา งานเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุของตำบลนิคมพัฒนา เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เป็นประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของตำบลนิคมพัฒนา สำหรับด้านที่ 5 ก็คือด้านกตัญญู เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะความกตัญญูนั้นเป็นพื้นฐานของความดี ซึ่งกับผมคนหนึ่งที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อนร่วมงาน ตลอดถึงครอบครัว โดยเฉพาะช่วงเทศกาล ขึ้นปีใหม่กับผมก็จะซื้อ กระเช้าไปมอบให้กับคนที่ผมรักเคารพและนับถือทุกๆปี ต่อจากนั้นก็ยังสอนให้ลูกทุกคนได้ปฏิบัติคนที่ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้ที่มีพระคุณครับ